สวัสดีค่ะนักเรียนในชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูจะสอนเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนนับนะคะ มากกว่า น้อยกว่า และเท่ากับค่ะ ซึ่งมากกว่านะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้ค่ะ ส่วนน้อยกว่าจะมีสัญลักษณ์แบบนี้ และเท่ากับค่ะ เป็นขีดสองขีดแบบนี้นั่นเองค่ะ คราวนี้เราไปดูว่าองค์ประกอบต่างๆของการเปรียบเทียบจำนวนมีอะไรบ้างนะคะ การเปรียบเทียบหมายถึงการนำจำนวนสองจำนวนมาเปรียบเทียบกัน เพื่อให้รู้ว่าจำนวนสองจำนวนนั้นมีค่าเท่ากันมากกว่าหรือน้อยกว่ากันค่ะ สัญลักษณ์ที่ใช้ในการเปรียบเทียบกันนะคะ ที่ควรรู้มีดังนี้ เราไปดูสัญลักษณ์แรกกันเลยค่ะ เรามาดูสัญลักษณ์แรกกันเลยนะคะ เด็กๆ สัญลักษณ์นี้เรียกว่าเครื่องหมายมากกว่า หมายถึงสิ่งของหรือตัวเลขที่อยู่ทางซ้ายมือของเรานะคะ มีค่ามากกว่าสิ่งของหรือตัวเลขที่อยู่ทางขวามือของเรานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เป็นสัญลักษณ์อะไรคะเด็กๆ สัญลักษณ์นี้เรียกว่าเครื่องหมายน้อยกว่านั่นเองค่ะ หมายถึงสิ่งของหรือตัวเลขที่อยู่ทางซ้ายมือของเรานะคะ มีค่าน้อยกว่าสิ่งของหรือจำนวนตัวเลขที่อยู่ทางขวามือเรานั่นเองค่ะ หลักการจำง่ายๆเลยค่ะเด็กๆ ระหว่างเครื่องหมายมากกว่ากับน้อยกว่านะคะ ถ้าปากมันอ้าไปทางเลขไหน แปลว่าเลขนั้นมากกว่าค่ะ แต่ถ้าปากมันแหลมไปทางไหน แปลว่าเลขฝั่งนั้นน้อยกว่านั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นเครื่องหมายสุดท้ายนะคะ เรียกว่าเครื่องหมายเท่ากับค่ะ ใช้กั้นระหว่างจำนวนสองจำนวนที่เท่ากันหรือเท่ากับนะคะ มาดูตัวอย่างแรกกันนะคะ คุณครูมีแอปเปิลมาให้นักเรียนหกลูกกับส้มสามลูกนะคะ นักเรียนคิดว่าแอปเปิลมากกว่าหรือน้อยกว่าส้มคะ ถูกต้องค่ะ มากกว่านั่นเองค่ะเด็กๆ ในสไลด์นี้นะคะ คุณครูจะเปรียบเทียบจำนวนระหว่างแอปเปิลกับส้มนะคะ ให้นักเรียนเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ โดยการเอามาโยงจับคู่กันนะคะ เรามาเริ่มจับคู่กันเลย หนึ่ง สอง สาม นักเรียนจะเห็นได้ว่ามีจำนวนแอปเปิลอีกสามลูกนะคะ ที่ไม่เท่ากับส้ม แปลว่าแอปเปิลนั้นทำไมคะ มากกว่าส้มอยู่ทั้งหมดสามลูกนะคะ ซึ่งเราจะสรุปได้ว่าจำนวนแอปเปิลเนี่ยมากกว่าจำนวนส้มหรือหกมากกว่าสามนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างนี้กันนะคะ คุณครูมีสตรอเบอรี่มาให้นักเรียน สี่ ลูก มะม่วง หก ลูก จะเห็นได้ว่าสตรอเบอรี่ทำไมคะเด็กๆ น้อยกว่ามะม่วงนั่นเองค่ะ สตรอเบอรี่นะคะ กับมะม่วงเราจะมาเปรียบเทียบโดยการโยงเส้นนะคะ เรามาเริ่มเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ จะเห็นได้ว่าเรายังเหลือมะม่วงอีกสองลูก แปลว่าข้อนี้สตรอเบอรี่น้อยกว่ามะม่วงอยู่สองลูกค่ะ เราจะสรุปได้ดังนี้นะคะ จำนวนสตรอเบอรี่น้อยกว่าจำนวนมะม่วง หรือ สี่ น้อยกว่า หก นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เป็นตัวอย่างของจำนวนที่เท่ากันหรือเท่ากับนะคะ คุณครูมีมังคุดมาให้นักเรียน สาม ลูก สับปะรดอีก สาม ลูกนะคะ จากรูปนี้ผลไม้ทั้งสองอย่างนี้ทำไมคะ เท่ากันนะคะ หรือเท่ากับนั่นเองค่ะ เราก็ใส่เครื่องหมายลงไปตรงกลางเลย คราวนี้เราไปดูวิธีการเปรียบเทียบจำนวนนี้กันนะคะ มาดูตัวอย่างการเปรียบเทียบนะคะ ของจำนวนที่เท่ากัน คุณครูก็นำมังคุดกับสับปะรดมาโยงเส้นจับคู่กันนะคะ เรามาเริ่มนับกันเลย หนึ่ง สอง สาม จะเห็นได้ว่ามังคุดกับสับปะรดมีค่าเท่ากันนั่นเองค่ะ จะสรุปได้ว่าจำนวนมังคุดเท่ากับจำนวนสับปะรด หรือ สาม เท่ากับ สาม นั่นเองค่ะ หลักการหาส่วนต่างนะคะ มีดังนี้นะคะ ตัวอย่างนะคะ ถ้าเราอยากทราบว่า ห้า มากกว่า สอง อยู่เท่าไหร่ หรือ สอง น้อยกว่า ห้า อยู่เท่าไหร่ เราจะต้องนำไปแสดงประโยคสัญลักษณ์นะคะ แบบนี้นะคะเด็กๆ นำ ห้า มาตั้งลบด้วย สอง จะได้ สาม แบบนี้คือคำตอบนะคะ เป็นส่วนต่างนั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะบอกได้ว่า ห้า เนี่ยมากกว่า สอง อยู่ สาม หรือ สอง น้อยกว่า ห้า อยู่ สาม นั่นเองค่ะ ในสไลด์นี้นะคะ คุณครูก็กระจายให้นักเรียนเห็นได้ชัดยิ่งขึ้นนะคะว่าถ้าเราจะหาส่วนต่างเราต้องเอาเลขมากนะคะ มาเป็นตัวตั้ง เอาเลขน้อยมาเป็นตัว ลบค่ะ แล้วผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นความต่างของจำนวนนั่นเองค่ะ หลังจากที่เรียนไปแล้วนะคะ คุณครูก็มีแบบทดสอบมาให้นักเรียนลองฝึกทำนะคะ จากข้อที่หนึ่ง คุณครูให้นมไข่มุกสีฟ้ามาห้าแก้ว และนมชาไข่มุกสีชมพูมาสามแก้ว จากรูปนี้นักเรียนคิดว่า จำนวน ชานมไข่มุกสีฟ้ามากกว่าหรือน้อยกว่าสีชมพูคะ ถูกต้องค่ะ มากกว่านั่นเองค่ะ เราไปดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ ในข้อที่สองนะคะ คุณครูกำหนดนมมาให้ทั้งหมดเจ็ดกล่อง อมยิ้มสามอันนะคะ จากรูปนี้นมมากกว่าหรือน้อยกว่าอมยิ้มคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ นมมากกว่าอมยิ้มนั่นเองค่ะ เราไปดูข้อที่สามกันเลย ข้อที่สามนะคะ คุณครูกำหนดมาให้คือคัพเค้กสี่ชิ้นกับไอศกรีมหกโคนค่ะ เด็กๆจะตอบข้อนี้ว่าอย่างไรคะ ถูกต้องค่ะ คัพเค้กน้อยกว่าไอศกรีมนั่นเองค่ะ เก่งมากเลย เราไปดูสไลด์ถัดไปกันเลย มาดูข้อที่สี่กันนะคะ คุณครูกำหนดแตงโมมาให้หกชิ้น กล้วยหกลูกค่ะ สองจำนวนนี้มันทำไมกันคะเด็กๆ มันเท่ากันนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลย เราไปดูข้อที่ห้ากันค่ะ มาดูข้อที่ห้ากันนะคะ คุณครูกำหนดมาให้คือ น้ำโค้กสามกระป๋อง น้ำสไปซ์ห้ากระป๋องค่ะ เด็กๆจะตอบข้อนี้ว่าอย่างไรคะ เก่งมากค่ะ น้ำโค้กมีจำนวนน้อยกว่าน้ำสไปซ์นั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เรียนเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนไปแล้ว ได้รู้จักเครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า และเท่ากับไปแล้ว คุณครูคิดว่าเด็กๆ น่าจะเข้าใจแล้วนะคะ เด็กๆ อย่าลืมกลับมาทบทวน และทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ Kruyoke ขอตัวลาไปก่อนแล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ